ปืนใหญ่โบราณหน้ากระทรวงกลาโหมที่ตกแต่งลายดอกไม้ ได้แก่ปืนใหญ่ไวยราพฟาดรถ และปืนใหญ่นิลนนท์แทงเขน เป็นปืนใหญ่ในสมัยรัชกาลที่ 1 ซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นเครื่องบรรณาการจากประเทศเวียดนาม โดยดูจากที่กลางกระบอกปืน มีลวดลายคล้ายดอกบัวตูม ดอกไม้ประจำชาติของเวียดนาม ส่วนปืนใหญ่ถอนพระสุเมรุ มีลายดอกไม้หรือดอกบัว8กลีบบนเพลา และปืนใหญ่มารประไลมีลายดอกจอกบนเพลาเช่นกัน ที่ตกแต่งลวดลายไทยบนปืนใหญ่มีหลายกระบอก ได้แก่ ลายกรวยเชิงบนปืนใหญ่พระพิรุณแสนหา และปืนใหญ่พลิกพระสุธาหงาย มีลายประจำยามเกลียวก้านขดที่ผูกลายไว้ด้วยกันบนปืนใหญ่มารประไลซึ่งลวดลายล้วนประณีตงดงาม จนนึกไม่ถึงว่าจะตกแต่งอยู่บนปืนใหญ่ที่ใช้ออกศึกสงคราม กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย